สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรูปแบบของการเรียนออนไลน์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ กับคุณครูสรุตานะคะ หรือว่าครูพานะคะ สถานการณ์โควิดช่วงนี้ยังมีการแพร่ระบาดอยู่นะคะ นักเรียนก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกข้างนอกบ้านนะคะ อยู่ที่บ้านปลอดภัยที่สุดนะคะ ถ้านักเรียนจะออกข้างนอก นักเรียนก็ควรจะสวมแมสตลอดเวลานะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ แล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ ใน EP นี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องคำคล้องจองนะคะ คำคล้องจองมีลักษณะอย่างไร คุณครูคิดว่านักเรียนพอจะรู้แล้วนะคะ ว่าลักษณะของคำคล้องจองมีลักษณะอย่างไร เพราะว่าคุณครูได้สอนบ้างแล้วนะคะ คำคล้องจองมีลักษณะอย่างไร เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ คำคล้องจองก็คือคำที่มีเสียงสัมผัส กันมีลักษณะ ดังนี้นะคะ ก็คือคำคล้องจองที่อยู่ในมาตรากอกา มาตรากอกานักเรียนจำได้ไหมคะ เป็นมาตราอะไรคะ เป็นมาตราที่ไม่มีตัวสะกด มีแต่พยัญชนะต้นกับสระใช่ไหมคะ อย่างเช่นคำว่าพา คำว่าฟ้า ก็คือประสมด้วยสระ อาเหมือนกันนะคะ หรือจะเป็นคำว่าโด กับคำว่าโบ ก็ประสมด้วยสระโอเหมือนกันนะคะ คำว่าไก่ คำว่าไม้ ประสมด้วยสระไอเหมือนกัน อันนี้เป็นลักษณะของคำคล้องจองที่อยู่ในมาตรากอกา ก็คือเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ 2. คำในมาตราตัวสะกดมาตราเดียวกัน และประสมด้วยสระเดียวกันนะคะ อย่างเช่นคำว่า นัด กับคำว่าชัด ประสมด้วยสระอะไรคะ สระอะเหมือนกัน แล้วก็อยู่ในมาตราตัวสะกดเดียวกันก็คือมาตรากดใช่ไหมคะ หรือว่าคำว่าแสงกับคำว่าแจ้งนะคะ ก็คือประสมด้วยสระแอเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีตัวสะกด ก็คืององูอยู่ในมาตรากงเหมือนกันใช่ไหมคะอันนี้ก็คือลักษณะของคำคล้องจอง เอาง่ายๆค่ะ เป็นคำที่มี ตัวสะกดเดียวกัน แล้วก็ประสมด้วยสระเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของคำคล้องจองนะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกนะคะ ให้นักเรียนอ่านแล้วก็สังเกตลักษณะของคำคล้องจองนะคะ นักเรียนสังเกตตัวหนังสือสีแดงๆ แล้วก็มีเส้นโยงไปหากันนะคะ เขาเรียกว่าสัมผัสคล้องจองนะคะ อย่างเช่นคำว่า มาลี สีสวย คำว่าลีกับคำว่าสี เป็นคำคล้องจองนะคะก็คือประสมด้วยสระอีเหมือนกันหรือจะเป็นคำว่าสวยกับคำว่ารวยนะคะสีสวยรวยรินนะคะก็คือประสมด้วยสระอัวเหมือนกัน อยู่ในมาตราอะไรคะมาตราเกยก็คือสะกดด้วยยอยักษ์เหมือนกันนะคะหรือจะเป็นคำว่า รวยรินกลิ่นหอม ก็คือประสมด้วยสระอิเหมือนกันแล้วก็อยู่ในมาตรากลเหมือนกันก็คือสะกดด้วยอะไรคะนอหนูเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นลักษณะของคำคล้องจองนะคะนักเรียนสังเกตแล้วก็เปรียบเทียบตัวหนังสือสีแดงๆที่เขาโยงไปหากันเขาเรียกว่าคำสัมผัสคล้องจองนะคะนักเรียนสามารถดูแล้วก็ลองพิจารณาว่าลักษณะของคำคล้องจองมีลักษณะอย่างไรนะคะ ต่อไปคำคล้องจองแบ่งได้ตามจำนวนพยางค์นะคะ คำคล้องจอง1พยางค์นักเรียนสังเกตไหมคะก็คืออ่าน1ครั้งแสดงว่า มี1พยางค์นะคะอย่างเช่นคำว่า ม้ากับคำว่าลาเห็นไหมคะประสมด้วยสระอะไรคะสระอาเหมือนกันใช่ไหมคะหรือคำว่าดีกับคำว่าสี ประสมด้วยสระอะไรคะสระอีเหมือนกันแล้วมาดูคำว่ากินกับคำว่าบิน ประสมด้วยสระอิเหมือนกัน แล้วมีตัวสะกดเหมือนกันก็คือตัวอะไรคะนอหนูนะคะนักเรียนสามารถดูไปตามคุณครูได้นะคะ ต่อไปคำว่าตึงกับคำว่าบึง ประสมด้วยสระอึเหมือนกันค่ะแล้วก็มีตัวสะกดงองูเหมือนกันก็คืออยู่ในมาตราแม่กงใช่ไหมคะอันนี้เป็นลักษณะของคำคล้องจองที่มีหนึ่งพยางค์นะคะเอาง่ายๆก็คือเป็นคำที่ประสมด้วยสระเดียวกันมีตัวสะกดในมาตราเดียวกันนะคะนักเรียนลองสังเกตตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะแล้วก็ดูตัวหนังสือสีฟ้าๆเขาโยงสัมผัสของจองนะคะนักเรียนจะได้เข้าใจง่ายนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของคำคล้องจองหนึ่งพยางค์นะคะ ต่อไปเรามาดูคำคล้องจองสองพยางค์ พยางค์ดูนะคะ คำคล้องจองสองพยางค์พยางค์ที่สองของกลุ่มคำแรกจะคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำต่อไป นักเรียนฟังครูแล้วนักเรียนเข้าใจไหมคะเอาง่ายๆค่ะนักเรียนดูตัวหนังสือสีฟ้าๆแล้วก็เส้นที่เขาโยงสัมผัสของจองนักเรียนจะได้เข้าใจง่ายนะคะดูคำแรก ใกล้ชิด จิตใจ นักเรียนสังเกตไหมคะ พยางค์ที่2ของกลุ่มคำแรก ไปสัมผัสคล้องจองกับพยางค์ที่1ของกลุ่มคำต่อไป ก็คือคำว่าชิดกับคำว่ากิจนั่นเองนะคะ ประสมด้วยสระอิอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดเหมือนกันนะคะ ก็คือดอเด็กกับตอเต่าอยู่ในมาตรากดเหมือนกันนะคะ อันนี้สังเกตง่ายๆจากตัวหนังสือสีฟ้า แล้วเขาโยงไปสัมผัสของจองกัน นักเรียนจะได้เข้าใจง่ายนะคะ หรือว่าคำว่า บ้านเรือน เพื่อนเกอ เห็นไหมคะคำว่าเรือนกับคำว่าเพื่อน ประสมด้วยสระเอือเหมือนกัน อยู่ในตัวสะกดมาตราสะกดเดียวกันก็คือมาตรากลสะกดด้วยนอหนูนะคะ นักเรียนสามารถสังเกต เส้นที่คุณครูโยงเชื่อมกัน แล้วก็ตัวหนังสือสีฟ้านักเรียนจะได้เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างหรือว่าลักษณะของคำคล้องจองสองพยางค์นะคะ นักเรียนสามารถดูแล้วก็เปรียบเทียบได้นะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจมากนะคะ ต่อไปเป็นลักษณะของคำคล้องจองสามพยางค์นะคะ สามพยางค์เขาก็บอกว่าพยางค์ที่3ของกลุ่มคำแรกจะคล้องจองกับพยางค์ที่1ของกลุ่มคำต่อไปนะคะ เอาง่ายๆค่ะ จากที่คุณครูพูด นักเรียนอาจจะไม่เข้าใจ นักเรียนสังเกตตัวหนังสือสีฟ้าๆแล้วก็เส้นที่เขาโยงสัมผัสคล้องจองนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ อย่างเช่นคำว่าอ่านหนังสือคือปัญญา เห็นไหมคะคำว่าสือเป็นพยางค์ที่3ใช่ไหมคะ ไปสัมผัสคล้องจองกับพยางค์แรกของกลุ่มคำถัดไปก็คือคำว่าคือนั่นเองนะคะ หรือว่าสายลมอ่อน ผ่อนสายป่าน เห็นไหมคะคำว่าอ่อนกับคำว่าผ่อน ประสมด้วยสระอ ตัวสะกดก็คือนอหนูอยู่ในมาตรากลเหมือนกันนะคะ นักเรียนลองสังเกตตัวอย่างข้างล่างต่อมาเรื่อยๆแล้วนักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของคำคล้องจองที่มี3พยางค์นะคะ ต่อไป คำคล้องจองที่มี4พยางค์ พยางค์ที่4ของกลุ่มคำแรกจะคล้องจองกับพยางค์ที่1ของกลุ่มคำที่2ของกลุ่ม พยางค์ที่1พยางค์ที่2ของกลุ่มคำต่อไป ฟังใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ คำคล้องจองสี่พยางค์พยางค์ที่4ของกลุ่มคำแรกจะคล้องจองกับพยางค์ที่1และพยางค์ที่2ของกลุ่มคำต่อไปสังเกตจาก ตัวหนังสือสีฟ้าแล้วก็เส้นที่เขาโยงสัมผัสคล้องจองกันนักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะอย่างเช่นคำว่าขยะมีพิษ ชีวิตมีภัยนักเรียนสังเกตไหมคะกลุ่มคำแรกก็คือคำว่าพิษ แล้วกลุ่มคำที่สองก็คือคำว่าวิทย์อยู่ในพยางค์ที่สองหรือพยางค์แรกก็ได้นะคะสัมผัสคล้องจองกันก็คือประสมด้วยสระอิอยู่ในมาตรากดเหมือนกันก็คือสะกดด้วยดอเด็กนะคะสฤษีกับตอเต่าอยู่ในมาตรากดเหมือนกันนะคะหรือจะเป็นคำว่าฉันเป็นคนไทย ใฝ่ใจทำดีเห็นไหมคะคำว่าไทยคำว่าใฝ่ใจ ประสมด้วยสระไอเหมือนกันอันนี้เป็นลักษณะของคำคล้องจองสี่พยางค์นะคะนักเรียนสามารถดูตัวอย่างถัดมาแล้วก็เปรียบเทียบดูว่าลักษณะของคำคล้องจองมีลักษณะอย่างไรนะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างให้นักเรียนดูคำคล้องจองจะมีหลายลักษณะนะคะ คำคล้องจองที่ใช้ในสำนวนสุภาษิตคำคมปริศนาคำทายส่วนใหญ่จะใช้คำสุดท้ายของวรรค หน้าสัมผัสกับคำใดคำหนึ่งในวรรคต่อไปนักเรียนสังเกตไหมคะตัวอย่างสี่ตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้องอันนี้เป็นลักษณะของคำคล้องจองเป็นปริศนาคำทายนะคะหรือว่าจะเป็นบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นเป็นลักษณะของคำคล้องจองเป็นสำนวนนะคะหรือจะเป็นคบคนให้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อเป็นคำคล้องจอง ของสุภาษิตนะคะ กุหลาบงามย่อมมีหนามคมเห็นไหมคะเป็นคำคล้องจองเป็นคำคมนะคะ ขับรถตามกฎช่วยลดอุบัติเหตุอันนี้เป็นคำคล้องจองเกี่ยวกับคำอะไรคะคำขวัญนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของคำคล้องจองนะคะนักเรียนก็คงจะ จำได้หรือว่าคงจะรู้แล้วนะคะว่าคำคล้องจองมีลักษณะอย่างไรเอาง่ายๆค่ะคำคล้องจองก็คือคำที่มี ตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกัน ประสมด้วยสระเดียวกันนั่นเองนะคะจำง่ายๆนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจ สามารถย้อนดูคลิปที่คุณครูสอนได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้สุดท้ายคุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำหลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับคำคล้องจองไปแล้วนะคะ ก็คือให้นักเรียนเติมคำที่มีสองพยางค์ ที่คล้องจองต่อจากคำที่คุณครูกำหนดให้มา3คำ คุณครูก็จะมีตัวอย่างให้1ข้อนะคะ ข้อที่1กระจก ต่อด้วยอะไรคะ นกบิน ก็คือคำว่าจกกับคำว่านก สัมผัสคล้องจองกัน ประสมด้วยสระโอตัวสะกดก็คือกอไก่ อยู่ในมาตรากบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต่อด้วยอะไรคะ นกบิน คำว่าบิน และต่อด้วยคำว่า ยินดีคำว่าบินกับคำว่ายิน เป็นคำคล้องจองนะคะ ก็คือประสมด้วยสระอิ มีมาตราตัวสะกดอยู่ในมาตรากลเหมือนกันก็คือสะกดด้วยนอหนูนะคะ ที่เหลือข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5นักเรียนสามารถทำเองได้นะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็สามารถไปดูคลิปย้อนอีกได้ครั้งหนึ่งนะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปส่งใน LINE OA ประจำชั้นป.3 ส่งคุณครูนะคะ ใน EP นี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปในเรื่องต่อไปนะคะ ให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ในคลิปนี้ใน EP นี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ